สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ ผมและตาจะพามากิน
หมากกระทกลก
หมากอะไร หมากหมากอะไร หมากกระทกลก หมากกระทกลก เป็นบ่ฮู้หมากหมากกระทกลก หมากกระทกลกนี่
จำชื่อไม่ได้
จำไม่ได้หลานตา จำบ่ได้ครับ
พาจำ
จำหมากกระทกลกนี่ปลูกอยู่หน้าครับแบบปลูกอยู่หน้า ปลูกเองครับ ปลูก ธรรมดามันจะเปรี้ยวหรือมันสิสม แต่ว่าอยู่หน้านี่ บ่สมครับ มันเกี่ยวกับดิน เพราะว่าดินอยู่หน้าเป็นดินดินเอียด มันจะเป็นเกลือปลูกกันไหนไปก็จะ กล้วยก็จะแซ่บกระทกโลก หวานครับ
ส้มก็จะหวาน
หวานหลานตามานั่งไหมล่ะอยู่กับตาหน่อยแล้วมันเก่งแล้วไปจากตาไม่ได้แล้วคิดถึง แล้วก็เนี่ยบักเนี่ยบักขาม อันผู้เฒ่าเว้ากันว่า บักขามโขง บักขามโขงบักขามเตียวเวว
ขาม
เหล้าตกเหวเอาเหล้าขึ้นแน่ นี่นี่อันภาษาผู้เฒ่าเว้า บักขามโขง เนี่ย เนี่ยครับเบิ่งเบิ่ง บักขามบักขามโขงเบิ่งเบิ่งมาเนี่ยครับ
เออเอาใส่หน้าบักลาเบิ่ง
เอ
โอ้
อ
บักลาฮู้บ่อันนี้คือบักขามโขง
ครับผม บักขามโขงบักขามเตียวเวว เหล้าตกเหวเอาเหล้าขึ้นแน่เพราะว่าคนแต่ก่อนมันสูง สูงคงยงคันไผสูงเขาก็จะเปรียบเทียบคือบักขามโขง บักความสูงแต่ก่อนเขาบักขาเง่าจังซี่บักแอวเง่า นี่พระทานแต่กับว่าบักขามโขงนี่ความหมายสำหรับผู้เฒ่าเปรียบเทียบคนดีดีผู้เฒ่าจะก็แล้วก็ฟังมันได้ฮะนี่เกิดบักขามโขง บักขามเตียวเวว เหล้าตกเหวเอาเหล้าขึ้นแน่เท่านั้นขาเง่าสูงคงยง นี่ความหมายของผู้เฒ่าความหมายนะครับลึกซึ้งนะครับฟังให้ดีครับ
ที่ที่มาของอันบักขามโขงบ่ตา
บักขามโขงเนี่ยปลูกเยอะนะครับปลูกยะนาปลูกยะนาบักขามปลูกยะนาปลูกยะนาอันนี้ก็ปลูกยะนา ปลูกอยู่สวนสวนหน้า บักเขียบ
อันนี้ซื้อมา
ตัวนี้ ก็คือกันแต่ว่าซื้อมาจากขอว่าง <laughs> ตัวนี้แซ่บได้ครับได้แซ่บแซ่บหลายแซ่บแตกต่างกันครับแซ่บ บ่ต้องกินกับหยังแล้วครับกินอดอดแล้วมันเป็นสมุนไพรเป็นยาที่ดี กินแล้วมันก็ ทำให้แข็งแรงคือตาเนี่ยแหละ หลานตากินแล้วแข็งแรงสบายไปใส่มาใส่สะดวกสบายกินแล้วก็
ตาอายุจักปีแล้วครับ
ย่อยง่าย ตาเดี๋ยวนี้กินม้วนไหนไปเดี๋ยวนี้เมื่อนี้ก็ไปมาหาสูงมามาบ่เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้มาจะ ร้อยหนึ่งมาจะร้อยเอ็ดมาจากการแต่งตาเดี๋ยวนี้ เว้านะพ่อสอเกิด สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รวมแล้วอายุเดี๋ยวนี้ เจ็ดสิบหกปี กระเพาะกินต่างๆเลยกินอาหารเป็นสมุนไพรกินแบบบรรเทาแล้วก็กินได้พักได้นอนได้กินได้ได้พักก็ได้สุขภาพก็จะดีก็บ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปเคร่งเครียดมัน ม่วนอย่างเดียวยาวอย่างเดียว <laughs> โอ้ยแซ่บครับพี่น้องอยากให้พี่น้องได้กินน้ำมาเด้อกินกับหลานตาพาออนซอนเออนะครับก็อย่าลืมติดตามหลานตาพาออนซอนนำช่องหลานตาพาออนซอนครับกินแล้วสบายดี นะครับอ่ะ สำเร็จแล้วครับสิกินแล้วนะครับ สวัสดีครับ
อ่า ตากินให้เบิ่งนำ
อ๋อให้กินในเบิ่งว่าติ อ่ะ
มันสิส้มบ่
บ่ต้องใส่หยังเลยครับโอ้ยแซ่บโอ้ยอยากให้กิน กินแล้วไม่แห้งเลยครับบางปานเอาอยู่ปานนี่นะครับ สบายบางเจ้า หอมก็หอมครับโอ้ย โอ้ยมันกินแซ่บเนาะหลานตาพากินนะบัด โต๊ะอื่นอาจจะเปรี้ยวจะส้ม แต่นี่บ่มีครับ รับประกัน นะรับประกัน หอมหอมดีครับ มีโอกาสประมาณได้เป็นอย่างไรมากินนำกัน บ่ต้องใส่เกลือ แล้วก็บ่ต้องใส่น้ำปลาถ้าใส่น้ำปลาจะออกเปรี้ยวหรือว่าสมตาจีลองหอมครับหอม กระทกลก โอ้มันมันแตกต่างนะมันแตกต่างกับดินนะครับดินมีส่วนหลาย ขนาดปลาเนี่ยกินเนี่ยมันเจ๊ล่ะนะพวกเราเอ้ยเป็นตาสมว่ามีแล้วครับ คือจะแล้วแรงอยู่ <laughs> ก็จะแล้วแรงอยู่ก็จะแล้วแรงอยู่ มึงเจ๊ล่ะ โอ้ย โอ้ยแต่เป็นอยากน้ำตาดิจังได้เสร็จได้กินน้ำตาเนาะว่าซั่น อ้ายกินแล้วเปล่ากินก็กินน้ำลายว่ากินมันแสบ หอม เออ มันบ่แม่นแกล้งเว้าเด้ครับมันบ่แม่น